นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องท่องเที่ยวธรรม เดือนตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา ท่องเที่ยวธรรม ได้เดินทางไปกราบสักการะอนุสรณ์สถานบ้านเกิดของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่บ้านคำบงตำบลสงยางอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี จึงบันทึกภาพมาให้ทุกท่านรับชมกันครับ เมื่อเราเดินทางถึงมีลุงคนหนึ่งเดินทางออกมาจากบ้านใกล้เคียงออกมาต้อนรับ ได้สอบถามชื่อว่าตาชูคำโพ เป็นเหลนหล่อน เพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับ ลุงชูได้ชี้บริเวณที่ตั้งของบ้านของหลวงปู่มั่นในอดีต พร้อมเล่าให้ฟังว่า ตรงนี้เป็นที่เกิดของหลวงปู่มั่น ยากจนมาก มีพี่น้องเป็นผู้หญิงหมด ตายหมดแล้ว ได้ถามตาชูเป็นภาษาอีสานว่า หลวงปู่มั่นเพิ่นมีลูกหลานที่ได้แนวเพิ่นบ่ครับ หมายถึงมีบวชไหม ตาบอกว่าบ่มีแล้วเพิ่นมีแต่พี่น้องเป็นผู้หญิงเบิด นามสกุลแก่นแก้วเลยบ่มีผู้ใดสืบต่อ ประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตโดยสังเขปดังนี้ครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บูรพาจารย์สายพระป่า มีนามสมณศักดิ์ว่าพระครูวินัยธร มั่นภูริทัตโต เดิมมีชื่อว่ามั่นแก่นแก้ว เกิดวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 ต้นรัชกาลที่ 5 ณ บ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอโขงเจียม ปัจจุบันคืออำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายคำด้วง แก่นแก้ว มารดาชื่อนางจันแก่นแก้ว เมื่อท่านอายุได้ 15 ปีได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดคำบง เหลนของหลวงปู่บอกว่า วัดตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านของท่านนี้เอง เมื่อบวชได้2 พรรษา บิดาได้ขอร้องให้ลาสิกขามาช่วยการงาน ต่อมาหลวงปู่เสา กันตสีโลได้เดินทางมาปักกลดที่บ้านคำบง ท่านได้ถวายตัวเป็นศิษย์ติดตามเข้าเมืองอุบลราชธานี อายุ 23 ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดเลียบ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 12 มิถุนายน 2436 สังกัดธรรมยุตกนิกาย โดยมีพระอริยกวี อ่อน ธรรมรักขิโตเป็นพระอุปชา พระครูศรีธาชยเสโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณ สุย ยานสโย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับขนานนามเป็นภาษามคตว่า ภูริทัตโต แปลว่าผู้ให้ปัญญา ท่านได้ศึกษาธรรมปฏิบัติณวัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี และได้ออกจาริกเดินธุดงค์ติดตามหลวงปู่เสา กันตสีโล ไปตามลำแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทยและลาว ตลอดจนบำเพ็ญสมณธรรมในที่ต่างๆ จนรู้แจ่มแจ้งในพระธรรมวินัย จึงกลับมาอบรมสั่งสอนสมถวิปัสสนาแก่สหธรรมิก อุบาสกอุบาสิกา มีผู้เลื่อมใสปฏิบัติตามมากโดยลำดับ มีศิษยานุศิษย์แพร่หลายทั่วประเทศ การเดินทาง หากเริ่มเดินทางออกจากจังหวัดอุบลราชธานี ให้ไปตามถนนหลวงมุ่งตรงไปอำเภอตระการพืชผล ประมาณ 70 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาไปทิศตะวันออก ไปตามเส้นทางอำเภอโขงเจียม ประมาณ 30 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่บ้านเอือด ให้สังเกตดูป้ายใหญ่ริมถนน ถนนจากบ้านเอือดเข้าไป เป็นถนนระหว่างหมู่บ้านค่อนข้างไม่ดีนักนะครับ ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีครับ ท่องเที่ยวธรรมขอบพระคุณ ตาชู ซึ่งให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และพาขึ้นชมเรือนไม้อนุสรณ์ ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ขออนุโมทนาบุญกุศลจากการฟัง ขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน สวัสดีครับ